หกฮีโร่ปราบไขมันร้าย ดูแลหัวใจคุณ ว่ากันว่าในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า จะมีคนเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือด ประมาณปีละ ยี่สิบสามจุดสาม ล้านคนทั่วโลก สำหรับประเทศไทยนั้น โรคหัวใจและหลอดเลือด พรากชีวิตคนไทยเป็นอันดับสอง รองจากโรคมะเร็ง โดยมีผู้เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือด เฉลี่ยชั่วโมงละสองคน นับได้ว่าโรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นฆาตกรรายใหญ่ที่กำลังคุกคามชีวิตของเรา โรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นสาเหตุหลักของอาการหัวใจวาย ทำให้คนที่เรารักจากเราไปโดยไม่มีโอกาสร่ำลา แม้บางครั้งจะไม่เสียชีวิต แต่ก็มีโอกาสสูงที่เส้นเลือดในสมองแตก ทำให้พิการและทรมานตลอดชีวิต แต่อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไป ถึงโรคหัวใจจะน่ากลัวเพียงใด ก็ใช่ว่าเราไม่มีทางป้องกัน การป้องกันโรคหัวใจไม่ยากอย่างที่คิด แค่คำนึงถึงสามปัจจัยต่อไปนี้ หนึ่ง ควบคุมคอเลสเตอรอล สอง ป้องกันการเกิดภาวะไตรกลีเซอไรด์สูง สาม ส่งเสริมสุขภาพหัวใจ ปัจจัยที่หนึ่ง ควบคุมคอเลสเตอรอล คอเลสเตอรอลคืออะไร คอเลสเตอรอลคือไขมันที่อยู่ในร่างกาย ถ้ามีมากเกินไป คอเลสเตอรอลจะทำให้หลอดเลือดหัวใจอุดตัน เลือดไม่ไปเลี้ยงหัวใจ ทำให้หัวใจวายเสียชีวิต แต่ไม่ต้องกลัว เพราะเรามีสามฮีโร่ที่เขามาช่วยจัดการปัญหานี้ ฮีโร่ที่หนึ่ง garlic หรือกระเทียม garlic มีหน้าที่สำคัญในการลดคอเลสเตอรอล โดยไปยับยั้งเอนไซม์ เอช เอ็ม จี โค เอ เอนไซม์ตัวนั้นแหละเป็นตัวสร้างคอเลสเตอรอลที่ส่งมาจากตับของเรา garlic ช่วยลดความดันโลหิต เมื่อความดันโลหิตลดลง หลอดเลือดของเราก็จะคลายตัวและยืดหยุ่น ทำให้หลอดเลือดไม่ปริแตก ลดโอกาสการเกิดแผลและลิ่มเลือดอุดตัน หรือแม้ว่าจะเกิดลิ่มเลือด garlic ก็ยังยับยั้งการจับตัวกันของเกล็ดเลือดได้อีกทาง ส่งผลให้เลือดถูกลำเลียงไปยังหัวใจได้เป็นอย่างดี ฮีโร่ที่สอง green tea หรือชาเขียว สาร อี จี ซี จี ที่อยู่ใน green tea มีหน้าที่ลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลจากอาหารเข้าสู่เลือด รวมทั้งยับยั้งการเคลื่อนที่ของเม็ดเลือดขาวกลุ่มนิวโทรฟิลไม่ให้เข้าสู่ผนังหลอดเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดตะกรันไขมันอุดตันในหลอดเลือดนั่นเอง ฮีโร่ที่สาม เลซิติน เลซิตินช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย โดยดึงออกทางลำไส้ใหญ่ และยังช่วยเร่งกลไกในการเปลี่ยนคอเลสเตอรอลเป็นน้ำดีในตับ เห็นไหมล่ะว่าเรามีฮีโร่เก่งๆที่คอยควบคุมคอเลสเตอรอลให้กับเรา แต่ปัญหาโรคหัวใจและหลอดเลือดไม่ใช่มีแค่เรื่องคอเลสเตอรอลเท่านั้นนะสิ เรายังมีปัจจัยสำคัญที่ต้องจัดการอีก นั่นคือการป้องกันภาวะไตรกลีเซอไรด์สูง ภาวะไตรกลีเซอไรด์สูง เป็นภาวะที่ทำให้ไขมัน วี แอล ดี แอล กลายสภาพเป็นไขมันไม่ดี หรือ แอล ดี แอล สร้างปัญหาในหลอดเลือด และยังรบกวนการทำงานของไขมันดีในร่างกายอีกด้วย ฮีโร่ที่จะเข้ามาดูแลเราเรื่องนี้คือ fish oil หรือน้ำมันปลา น้ำมันปลาประกอบด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัว โอเมก้า สาม ที่สำคัญ สอง ชนิด คือ อี พี เอ และ ดี เอช เอ ซึ่งมีหน้าที่ยับยั้งไม่ให้เกิดภาวะไตรกลีเซอไรด์สูงในร่างกาย โดยเข้าลดระดับไตรกลีเซอไรด์ตั้งแต่กระบวนการสร้างที่ตับ ทำให้เลือดไหลเวียนได้เป็นอย่างดี แม้ว่าเราจะจัดการไขมันและภาวะต่างๆได้ดีแค่ไหน แต่ถ้ากล้ามเนื้อหัวใจของเราไม่แข็งแรง เราก็อาจประสบปัญหาโรคหัวใจได้ คนบางคนดูภายนอกแข็งแรงกำยำ แต่ใช่ว่าหัวใจของเขาจะแข็งแรงเสมอไป และนี่จึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เราต้องคำนึงถึงปัจจัยสุดท้าย นั่นคือการส่งเสริมสุขภาพหัวใจให้แข็งแรง โดยมีสองฮีโร่คนเก่งที่เขามาช่วยเราคือ โคคิวเทน และวิตามิน บี คอมเพล็กซ์ โคคิวเทน คือฮีโร่ที่มีส่วนสำคัญในการสร้างพลังงานในร่างกาย โคคิวเทน ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นหมายความว่าเราสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้เป็นอย่างดี ส่วนวิตามิน บี คอมเพล็กซ์นั้นช่วยลดอาการอักเสบในกล้ามเนื้อหัวใจและหลอดเลือด ทั้งสองฮีโร่ยังช่วยลดปริมาณสาร ซี อาร์ พี และโฮโมซิสเทอีน ซึ่งเป็นสารบ่งชี้ภาวะการอักเสบที่ทำให้ลิ่มเลือดไปอุดตันภายในหลอดเลือดนั่นเอง ดังนั้นถ้าคุณมีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอล อย่าลืมให้ garlic green tea และเลซิติน เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา เช่นเดียวกัน ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องภาวะไตรกลีเซอไรด์ให้นึกถึงน้ำมันปลา และถ้าคุณอยากเสริมสุขภาพหัวใจของคุณให้แข็งแรงแล้วล่ะก็ ให้โคคิวเทนและวิตามิน บี คอมเพล็กซ์เข้ามาช่วยจัดการ ดูแลหัวใจของคุณและคนที่คุณรัก ให้หกฮีโร่ดูแลควบคุมสามปัจจัยหลัก โรคหัวใจและหลอดเลือดก็ไม่สามารถทำอะไรเราและคนที่เรารักได้ ด้วยความปรารถนาดีจาก amway